มหัศจรรย์มากเลยค่ะ หายแล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาบ่ายโมงยี่สิบห้านะคะ เราอยู่กับพี่พยาบาลสองท่านเลยก็คือพี่นะคะมดนะคะ กับพี่จูนะคะ พี่มดมีปัญหาสุขภาพยังไงนะคะ
มือมือนิ้วล็อกขานิ้วกลางล็อก
ล็อกแบบไหนพี่ลักษณะเวลาที่มันล็อก
ล็อกแบบเหยียดไม่ได้เลย
เหยียดไม่ได้เลยใช่ไหมพี่ แล้วเจ็บไหมคะ
เจ็บมาก
เจ็บมาก เจ็บมากด้วย แล้วก็ได้พยาบาลสาวสวยนะคะ ก็คือพี่จูนะคะ ช่วยใช้ iTeraCare ช่วยนะคะ ประมาณนะคะ สิบห้า นาทีนะคะ โดยที่มีนักกายภาพคนงามนะคะ พี่ยวนของเรานะคะ แนะนำวิธีการใช้ในจุดที่มีปัญหาคลายกล้ามเนื้อตั้งแต่มัดบนเลยเนาะ ตั้งแต่ไหล่ลงมาเลยถึงถึงข้อศอกไปจนถึงนิ้วนะคะ แค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง พี่มดบอกความรู้สึกนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
มหัศจรรย์มากเลยค่ะ หายแล้ว
โอ้ยนะคะ สั้นๆได้ใจความมาก